พี่โปเตโต้2
พี่โปเตโต้อันเนี้ยมันปี๊บมันไม่ใช่ปั๊บ
ปี๊บโปเตโต้เหรอ
พี่ว่าใช่ว่ะ
ใช่ผมก็ว่าใช่เพราะว่ามันน่าจะอ่านผิด
อันเนี้ยจงใจ
ต่อไปนี้เราจะเรียกว่าพี่ปี๊บโปเตโต้ฮะเลือกปี๊บ
ใช่ไหม
ถูกต้องแล้ว
ใช่ไหม
แล้วมันถ่ายได้ยังไงวะมันถ่ายได้ยังไงคนใบ้มันใบ้โอ้โห
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ High School
พี่บัสพี่ใหญ่ของทีมมาดผู้นำมุ่งมั่นใครคิดจะล้มเขาคนนี้บอกเลยไม่ง่ายพี่อินพี่ชายคนกลางเน้นหลักการแต่เต็มเหนียวกับทุกเกมแต่ก็ไม่วายต้องโดนแกล้งทุกทีและกีตาร์น้องเล็กตัวป่วนเห็นตัวเล็กๆน่ารักแบบนี้ระวังนี่แหละวายร้าย
แล้ววันนี้นะคะอยากพาพี่ๆสองคนเปลี่ยนบรรยากาศบ้างค่ะปกติเราจะเล่นการและเล่นไทยแต่ว่าตอนนี้เราอยากเปลี่ยนค่ะอยากพาทุกคนไปเล่นเป็นบอร์ดเกมบ้างค่ะ
บอร์ดเกม
แบบชอบแน่นอนเล่นบอร์ดเกมเล่นกัน3คนไม่สนุกแน่นอน
ใช่แล้วค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราชวนเพื่อนมาอีก3คนมาเล่นด้วยขอเชิญแขกรับเชิญของเราเลยครับผม
เย้
และแขกรับเชิญของเรานะครับก็คือนักเรียนป๋อมนะครับน้องตั๊กนะแล้วก็พี่บอลครับ สำหรับวันนี้เราก็จะเล่นเกมแบบเป็นทีมเดี๋ยวเราก็ต้องไปแบ่งทีมกันก่อนนะครับ
งั้นเรามาแบ่งทีมกันเลยดีกว่าค่ะแต่ว่ารอบนี้เราไม่ให้เลือกกันเองแต่ให้เป็นโชคชะตาฟ้าลิขิตด้วยนี่เลยค่ะเราจะแบ่งเป็น3ทีมนะคะทีมหนึ่งจะมี2คนค่ะก็คือจะมีสีแดงสีเหลืองแล้วก็สีน้ำเงินซึ่งเราใส่ลูกบอลสีไว้เรียบร้อยแล้ว
เหลือง
สีเหลือง หนูอยากอยู่สีแดงอ่ะหมายถึงว่าอยากได้สีแดง
ปั๊บสีเหลืองมานี่ฮาเลยนะสีน้ำเงิน
ขอผมแม่ง
โอ้ ชึบและหมุนหมุนสีแดงฮะสีอะไรจ๊ะสีเหลือง
เราได้งั้นก็เป็นเอกฉันท์ว่า หนูได้สีน้ำเงินค่ะ
ถ้างั้นเรามาสรุปทีมกันดีกว่าครับว่าตอนนี้ใครอยู่สีอะไรบ้าง
ผู้แข่งขันทีมสีเหลืองพี่บอลและพี่ตั๊กคู่หูสายลุยกล้าลุ้นกล้าเสี่ยงเต็มเหนียวกับทุกเกมผู้แข่งขันทีมสีแดงพี่บัตพี่ป๋อมคู่หูสายวางแผนที่แผนเดียวของพวกเขาคือชัยชนะ
คู่หูสายสตรองยีนและกีตาร์ถ้าใครคิดจะล้มคู่นี้บอกเลยยาก
ต้องถามก่อนครับว่าปกติเล่นบอร์ดเกมกันหรือเปล่า
เคยเล่นแต่ว่าจำชื่อเกมไม่ได้
พวกเกมเศรษฐีอะไรอย่างงี้เล่นไหม
เล่น
ที่เราเล่น
บิงโก
บิงโก
อย่างป๊อกเด้งนี่เรียกไหมฮะ
ใจเย็นนะฮะเดี๋ยวออกอากาศไม่ได้นะครับ
ไม่เคยครับบอร์ดเกมไม่เล่นเลยครับ
ถ้าดูจาก2คนละสบายมากครับผมเซียนเกมอยู่แล้ว เจอได้เลย
เดี๋ยวรอดูทีมสีแดงโอซิลิสเลส
เขาไปแอบคิดชื่อทีมกันมาแล้วเหรอคะ
แล้วเราทีมอะไรดีอะ
Blue Eye White Dragon
อย่างสีเหลือง yellow ได้
เราเป็น Blue Diamond ไหม
Blue Diamond ก็ได้อะคิดไม่ทันแล้วตอนนี้
โอเคเกมนี้คือเกมอะไรนะครับเกมนี้ก็คือชื่อเกมว่า Code Name ครับ
แล้วกติกาเป็นไงบ้างครับน้องต้า
ค่ะและกติกาของเกมนี้นะคะก็คือแต่ละทีมส่งตัวแทนออกมา1คนค่ะโดยที่พอเราเริ่มเกมนะคะเรา จะสุ่มคีย์การ์ด คีย์การ์ดนี้นะคะ จะเป็นคีย์การ์ดที่บอกตำแหน่งของคำว่าสีไหนคืออยู่ตำแหน่งไหน ซึ่งตอนที่เราบอกใบ้นะคะหนึ่งคนที่ถูกเรียกออกมาเนาะเขาจะเรียกว่าหัวหน้าสายลับค่ะ หัวหน้าสายลับจะสามารถบอกใบ้คำได้1คำหรืออนุโลมให้เป็น1วลีสั้นๆ และก็จำนวนค่ะจำนวนนี่เราจะใส่เป็นเท่าไหร่ก็ได้นะคะ แต่ว่ามันจะทำให้สายลับเพื่อนคู่หูของเราอะค่ะ สามารถทายตามจำนวนได้ค่ะ แต่ต้องระวังนะคะ เพราะว่าจะมีคำต้องห้ามค่ะ ห้ามทายค่ะ ถ้าทีมไหนพลาดตอบคำต้องห้ามออกมา ทีมนั้นจะถูกลอบสังหารทันทีค่ะ ทีมไหนที่ตอบได้ครบตำแหน่งของรหัสลับถอดรหัสลับได้หมดก่อนก็จะเป็นทีมที่ชนะไปค่ะ โอเค ทุกคนน่าจะพร้อมกันแล้วเราไปเล่นกันเลยดีกว่าค่ะ
ไปกันเลย
นี่ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็มีรหัสลับโค้ดลับออกมาทั้งหมด 25 คำเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนคีย์การ์ดนี่ค่ะ ที่ระบุตำแหน่ง จะมีฝั่งเราเนาะที่เป็นหัวหน้าสายลับจะได้เห็นค่ะ อย่างอันนี้ค่ะคีย์การ์ดเนี้ยมีขอบขอบเป็นสีแดงนะคะ บ่งบอกว่าทีมสีแดงจะเป็นเริ่มก่อนทีมแรกค่ะก็คือพี่ป๋อมนั่นเอง
ไหนตรงไหนสีแดง
เฮ้ยแอบรอ
จ้องจะโกงอย่างเดียวเลยนะตาต้องดูสีแดงดีๆนะ เพราะว่าสีแดงเนี่ยบอกเลยว่าประวัติไม่ค่อยดี ชอบขี้โกง โกงทุกเกมบอกเลย
จริงค่ะย้อนไปดูเทปอื่นได้ค่ะทุกคน
แล้วสีน้ำเงินนะโกงไหมคะ
ไม่ เราไม่ต้องกังวล เพราะเราไม่รู้เรื่องตอนนี้ เขาพูดอะไรกันวะ
ในขณะนี้จะมีคนนึงหายไป เพราะว่าเขากำลังนั่งวิเคราะห์คำศัพท์เขาอยู่ โอเคค่ะ ทีมสีแดงเริ่มก่อนใบ้ได้เลยค่ะ
ดีมากเลย
ยังไม่ XAU USD 2
โอ้สอง
XAUUSD อะไรวะเนี่ย
โมเลกุลเปล่า
สังฆทานนี่
มันคือทองเว้ย มันคือทอง
สังฆทานไง
โมเลกุลเปล่าพี่ฮะ
XAU อะตามตารางธาตุมันคือทองคำ USD คือดอลลาร์สกุลเงินดอลลาร์
เอาแล้วดิมันมีคำไหนบ้างวะเนี่ย
คือแย่อะไรวะ
นี่ไงมงคล
เปิดประตูให้เปียกหน่อย
พม่าเพราะว่าชเวดากองมันสีทอง
2 ใช่ไหม2ก็คือมี 2 อันในนี้
ใช่ที่เชื่อมกันได้
มงกุฎก็ทอง
เอาอันแรกเลยแล้วกัน ทอง
สุดยอด
ชนะเลยป่ะ
ยังใจเย็นเนี่ยทองปลอมทองปลอม
หรือว่าทองมันเป็นสี่เหลี่ยม พระราชาก็มีใช้สีทอง
ทองพระราชามงกุฎก็น่าจะใช่ คิดก่อนขอคิดก่อนแป๊บนึง
คู่เงินไง XAUUSD เป็นคู่
เอ้ย คู่
สุดยอดขอบคุณครับพี่บอล
ขอประทานอภัย
ขอบคุณครับ
อะไรวะ
ขอบคุณครับ
เพราะฉะนั้นรอบแรกได้ไป2คำเลยนะสำหรับสีแดง
2คำ2คะแนนค่ะสีแดง รอบถัดไปจะเป็นสีน้ำเงินค่ะ
สีน้ำเงินของเรา
ปฏิทิน2ค่ะ
ปฏิทิน2
ทายดีๆนะเฮีย
นี่ไงมันเป็นสี่เหลี่ยมปฏิทินจะเป็นเหลี่ยมๆในปฏิทินมีรูปพญานาคด้วยนะ
ผมบอกเลยว่าพวกคุณทำอะไรผมไม่ได้หรอก เสียงนกเสียงกา ปฏิทินมีวันเดือนปีใช่ไหมผมเลือกวันกับเดือนครับ
โอ้โหวันกับเดือน
วันกับเดือน
คนใบลืม
เดี๋ยวเอาเวลาทายขอทายทีละคำวันก่อนถูกไหมวันได้
วันฮะ
ขอบคุณครับ thank you
ไม่เห็นเดือนอ่ะ
ว่าแล้วหน้าเมื่อกี้หน้าเสียเลย
ต่อไปเป็นสีเหลืองครับ
สู้ๆตัก
แบงค์แล้วเนี่ย
แบงค์เลยเหรอโอ้
มัน
วลี อย่าทำมืออย่างนี้สิไม่เอา
เกลียดออกรายการนะ
หนูกำลังจะใบ้ไง หนูจะบอกว่ามันเป็นแท่งสอง
แท่งสองโอเคโอ้
มาแล้ว
เป็นท่านี้ รู้แล้วโอ้โหงี้ไม่ยากเลยอันแรกเลยคลุยเพราะคุยเป็นแท่ง เป็นท่านี้ด้วย
ใช่
แล้วก็อีกอันหนึ่งที่เป็นแท่งเป็นแท่ง
สังฆทานพี่
เฮ้ยอันนั้นเป็นถังคบเพลิง
อ้าว มงคลเปิดประตูให้ปิ๊กหน่อยมงคล
ทุกคน อันเนี้ยเป็นคำต้องห้ามค่ะสีเหลือง
ไปก่อนเลย
สีเหลืองแพ้ฟาวไปเลยนะคะโดนลอบสังหารตายไปเรียบร้อยแล้วค่ะเหลือสองทีมสู้กัน
ของกินคู่เตกิล่า2
พญานาคไงพญานาคเขากินพญานาค
ของกินคู่ตะกิล่า
น้ำแข็งก่อนเลย
โอ้โห
สุดยอด
อะไรที่กินได้อีกในนี้ปี๊บก็กินได้หอคอยแปลว่านี่ไหมหวนเป็นหอยคอ หอคอยก็หอยคอหอยกินได้คู่กับเตกิล่าอร่อยเหาะ
กินคู่กับราชาเวลากินเหล้าต้องกินคู่กับราชาดิแต่ว่าตะกิล่าเป็นเหล้าประจำชาติพม่าเลยปะ
ใช่ใช่พี่พูดถูกเมื่อประมาณ 2,000 ปีที่แล้วเขามีประวัติศาสตร์อยู่
ชื่อมันอินเตอร์กว่านั้น นี่แล้วกัน
ศูนย์
ซ่อม
ซ่อม
ตะกิล่าคู่กับซ่อม
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ งงมาไม่เอาวันเดือนอีกนะ อ๋อแต่เมื่อกี้ยังเหลืออยู่คำหนึ่งที่เมื่อกี้ปฏิทินยังทดไว้หนึ่งอยู่
ก็หอยคอไง
หอยคอเกี่ยวอะไรกับปฏิทินพี่
งูสอง
งูงูงู
พม่าไงมีงู
งูเป็นโมเลกุลเพราะงูเป็นงูเล็ก
เหรอ
ใช่
งูเล็ก
งูเล็กก็เลยกลายเป็นโมเลกุลเล็ก
ๆสังฆทานเปล่าพี่เพราะว่าไปวัดเราเอาสังฆทานไปวัดแล้ววัดมีงูไง
ถ้างั้นอะไรก็ได้งั้นจับฉลากเจองูก็ได้งั้น
งูคำแรกครับคือพญานาคครับ
ง่ายอ่ะ
อธิบายคนดูนิดนึงแล้วกันว่าถ้าสมมติว่าเรามีคำเก่าใช่ไหมที่เราพูดไม่หมดเราไปฟาวไปแสดงว่าอันนั้นเหลืออีกหนึ่งแล้วถ้าสมมติว่าเราต้องการทายต่อให้ทีมของเราทายต่อเนี่ยเราก็ต้องพูดจำนวนเพิ่มไปด้วย
อย่างกรณีนี้ต้าเพิ่มเป็นงู2จริงๆแล้วต้าใบงูแค่1ค่ะแต่ว่ามีคำเก่ารอบที่แล้วค้างไว้1ด้วย
โอเค
แสดงว่างูหมดไปแล้ว
หมดแล้วถ้างั้นตอบได้เลยครับคำนี้คือคำว่าเวลาครับ
4 เท่าแล้วค่ะตอนนี้
ปฏิทินไม่มีเวลา
ปฏิทินไม่บอกเดือนและเวลา อย่างที่ฉันไม่เคยต้องการ
เห็นไหมพี่ไดเนฟินยังบอกไว้เลยค่ะตาสีแดงค่ะตาสีแดง
แต่งงาน2
มงคล
โอ้โหง่ายเลย
แต่งงานต้องไปศาลพี่
ไปทำไม
ไปจดทะเบียน
แต่งงานแล้วต้องซื้ออะไรซื้อเรือนหอเรือนหอคอย
เก้าอี้
เก่งมากค่ะ
เฮ้ยผิด
กูก็ขยันช่วยซะด้วย
5-5เสมอกัน
5-5
มาดูกันว่าพี่ยินจะแปลภาษาน้องสาวได้หรือเปล่า
แปลไม่ได้กูโดนด่าแน่
<laughs> คดี18 3ค่ะ
คดี18-3เดี๋ยวนะตอนที่ไปขึ้นศาล วันที่18เดือน3ไม่น่าเกี่ยวละ <laughs> ไม่น่าเกี่ยวละอันแรกมีศาลแน่นอนครับคดี
ศาลไม่ใช่คดี
พี่อย่ามันมีตั้ง3พี่อย่าเพิ่งมาเล่น
ศาลเอาไว้ไปกราบไหว้บูชา
กราบไหว้ไม่เหรอเอาไปก่อนให้ไปหนึ่งก่อน
พระราชาก็เป็นผู้ตัดสินคดีเดี๋ยวเก็บทดไว้หนึ่งก่อนแล้วพระราชาก็ใส่มงกุฎอ่ะผมตอบพระราชาครับราชา
เอ้ขอบคุณมาก
ไม่ใช่เป็นสีเหลือง
แล้วถ้าเป็นสีเหลืองหมดจะชนะไหม
<laughs> ชนะได้ค่ะถ้าทุกคนตอบสีเหลืองหมดครบก่อนสีเหลืองก็ชนะไงคะ
เรามีโอกาสว่า
งั้นเราปั่นดีกว่า
ทรง หวย3
สลาก
นี่คือหวยมาแล้วหนึ่ง
อ่ะเหลี่ยม อันนี้เหลือแค่หนึ่งชนะเลยป่ะ
เหลืออีก2ค่ะ
เมื่อกี้ทรงหวย3นั้นแสดงว่ายังเหลือไอ้เตกิล่า
ตะกีล่ายังอยู่
ก็ผมบอกแล้วว่าเนี่ยเตกิล่าเขาเอาไว้ใส่ในสังฆทาน
ตะกีล่าเนี่ยไม่ได้มาเป็นขวดนะมาเป็นปี๊บ
แต่ถ้ากินได้มันไม่มีอะไรที่แบบกินได้แล้วนอกจากเปรี้ยวเอาเปรี้ยว
โอ้ finally there
โอ้ยคดีพลิกคือเขาเหลือแค่หนึ่งแล้วเราสอง
เพราะนั้นไม่กดดันเลยกีตาร์ ลุย
ก่อนหน้านี้มีอะไรวะ
คดี18
ขอบคุณครับนึกออกพอดี
นี่ก็ไปใบ้เขาช่วยเขาหมดเลย
พี่โปเตโต้2
พี่โปเตโต้อันนี้มันปี๊บมันไม่ใช่ปั๊บ
ปี๊บโปเตโต้เหรอ
พี่ว่าใช่ว่ะ
ใช่ผมก็ว่าใช่เพราะว่ามันน่าจะอ่านผิด
อันเนี้ยจงใจ
ต่อไปนี้เราจะเรียกว่าพี่ปี๊บโปเตโต้ฮะเลือกปี๊บ
ใช่ไหม
ถูกต้องนะฮะ
ใช่ไหม
แล้วมันถ่ายได้ยังไงวะมันถ่ายได้ยังไงวะคนใบ้มันใบ้วะโอ้โห คุณเลือกได้อีกหนึ่งถ้าคุณทายถูกคุณชนะไปเลย
อ่ะมันใกล้เคียงที่สุดแล้วเอาคำว่าปลอมครับ
ขอบคุณครับอาริกาโตไซมารู้ได้ไงอ่ะรู้ได้ไงอ่ะ
18 18 18มงกุฎไง
งั้นสรุปคะแนนครับรอบนี้เป็นทีมสีแดงชนะ นี่เป็นรอบที่2นะครับและจะเป็นรอบตัดสินถ้าสีแดงนะครับชนะก็เท่ากับชนะขาดลอย 2-0 ไปเลย
และรอบนี้เราได้สลับคนบอกใบนะคะหัวหน้าสายลับตอนนี้ทีมน้ำเงินเป็นพี่ยีนค่ะสีแดงเป็นพี่บัตนะคะแล้วก็สีเหลืองเป็นพี่บอลค่ะ
แล้วรอบนี้นะครับคีย์การ์ดออกมาเป็นสีน้ำเงินเริ่มก่อนนะครับเฮ้ยจริงๆ บอกเลยว่าอันนี้น้องต้าต้องตอบได้และต้องได้ครบด้วยพี่มั่นใจกล้วย2
ชะนีเปล่าชะนีกินกล้วย
น่าจะเอ้ย
ชะนีไง
ไอ้หนูเจอหนึ่งคำแล้วหนูว่าต้องเป็นหวีแต่หนูเดี๋ยวถ้าชี้คือตอบนะเดี๋ยวกันนะล่อลุกกุ๊กฝรั่งแห้วนี่มันกล้วยไหมคะ
แห้วกล้วยดิกล้วยกล้วยเลยทำจากกล้วยแห้วแหละทำจากกล้วย
ใช่
จริง
หนูจิ้มหวีก่อน
ถูกต้อง
เฮ้ยเดี๋ยวผิด ไม่ใช่มันของผม ดูผิด
แป๊บนึ
ขอบคุณ
ง หนูขอเปลี่ยนคู่ค่ะ แค่ดูตำแหน่งคีย์การ์ดยังดูผิดเลยอะ แล้วพี่รู้ไหมคะว่าการที่สีน้ำเงินเริ่มก่อนสีน้ำเงินมี9คำค่ะสีแดงมี8สีเหลืองมี7แล้วตาแรกของพี่ยีนไม่ได้แม้แต่1คะแนนค่ะ
เกมกระดาน2
เดี๋ยวนะเกมกระดานเนี่ยผมเชื่อใจรู้ใจพี่บัสว่าต้องเป็นลุกแน่ๆอันนึงแต่เดี๋ยวขอเก็บไว้ในใจก่อนแต่อีกอันนึงเนี่ยเกมกระดานเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นอะไร
ในโชห่วยมีขายค่ะในร้านโชห่วยมีขายเกมกระดานเกมบันไดงูอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางระจันไหมคะเล่นมาตั้งแต่สมัยบางระจันแล้ว
เกมกระดานเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวผมทายก่อนแล้วกันขอเป็นรุกครับ รู้ใจรู้ใจ แล้วเขาบอกเกมกระดาน2ใช่ไหมแสดงว่าผมทายได้อีกหนึ่งคือตอนนี้สงสัยว่าเกมกระดานเนี่ยมันจะเป็นมวยหรือเปล่าหรือจะเป็นเกมกระดานพีระมิดไอ้ที่มันเข้าแบบไหมวะ ไม่น่านะเอามวยแล้วกันมวยครับ
Thank you
ตอนนี้นะครับสีเหลืองยังไม่ได้เล่นเลยแต่ได้ไปแล้ว2คะแนนสีแดงได้ไป1คะแนนแล้วสีน้ำเงินยังไม่มีคะแนนเริ่มที่พี่บอลต่อครับสีเหลือง
UFO 2
โอ้ลงเกลือค่ะมีขาย UFO
เฮ้ยพี่เคยเห็นหนังแม่งแบบกระท่อมลงกระท่อมเลยลงกระท่อม
ใช่เวลา UFO ลงมาจอดข้างกระท่อมตลอด
จอดกระท่อมแล้วหมาเห่าแล้วหมาเห่าหมาต้องมีหมาตลอดเคยดู Predator ป่ะลงพีระมิดเลยPredator มาจากอะไรเป็นมนุษย์ต่างดาว UFO
UFO ใช่ไหมหนูคิดว่าต้องเป็น2
Thank you
กลับมาที่ตาสีน้ำเงินครับ
ผลไม้ปิ้ง3
เป็นกุ๊กเปล่ากุ๊กทำอาหารไงเอาไปปิ้งใช่ป่ะกุ๊ก
แห้วค่ะ
ถูกต้อง
เขาไปปิ้งผลไม้หน้านี่ฮะลงเกลือ
หน้าลงเกลือ
ชอบไปลงเกลือบ่อยๆว่ามีผลไม้ปิ้ง
ผลไม้ปิ้งมีอะไรอีกอะฝรั่งมันปิ้งได้เหรอคะ
นี่ไงกุ๊กไงกุ๊กเป็นเชฟไงคอยปิ้งผลไม้
ย่างค่ะ
ถูกต้อง
ต้าเคยไปอียิปต์ไหมเคยไปอียิปต์ไหมจะเห็นพีระมิดข้างหน้าเขามีผลไม้ปิ้ง
ฝรั่งค่ะ
ถูกต้อง
เฮ้ย
มาแล้วมาแล้วตาสีแดงครับพี่บัส
ขับรถไปร้านในตลาดสี่
โอ้ย
โอ้ย
อันนี้บักแล้วอันนี้บักแล้ว
โกงสุดๆนี่เป็นประโยคแล้ว
โกงยังไงอะ
เป็นประโยคค่ะอันนี้ไม่ใช่วลี
คนนี้ไงขับรถไปร้านในตลาดสี่ไง วลีคือ
คำโดด
คำเดียว
ขับรถไปตลาดสิ
และประโยค
ขับรถไปตลาด4จริงๆอ่ะมันจะเหลือคำเดิม
ร้านด้วยขับรถ
ขับรถ
ขับรถไปร้านในตลาด
ขับรถเนี่ยนึกถึงล้อก่อนเลยล้อเอาล้อก่อนล้อ
เย้
แต่มันไปไหน
ลงเกลือไงคะไปลงเกลือ
ตลาดลงเกลือ
เราขับรถไปลงเกลือ
เอ้าเสร็จดิลงเกลือตลาด
ขอบคุณมากกีตาร์
เวลาเราไปตลาดมีสุนัขมารอรับเลยค่ะ
ร้านเหรอ
เต็มไปหมด
ร้านโชห่วย โอ้โหคำที่แล้วแบบไอพีระมิดเนี่ยคือจ้องอยู่นานแล้วคิดว่าใช่พีระมิดครับ
ขอบคุณมาก
สีน้ำเงินยังเหลือ5ค่ะแต่สีเหลืองเหลือแค่3นะคะ
เอายังอยากชนะแล้ว อยากชนะแล้วเอายัง
พี่บอลเอาเลย
ใส่กิ้ง3
กระท่อมค่ะเวลากินกระท่อมแล้วตาใส่กริ้ง
ไม่เคยกินเหรอ
ไม่เคย
ราชินีเปล่าใส่มงกุฎใส่กิ้งเลยแบบซินเดอเรลล่าไงไปดูกระจกวิเศษใส่กิ้งเนี่ยราชินีแน่นอน
พี่ละเธอกว่าหนูอีกอะ แก้ว
เอ้ยหนึ่งแต้ม
ล่องแก่งเปล่าล่องแก่งเปล่าน้ำใส่กิ้ง
หนูว่าเป็นคำที่หนูชอบพูดแน่เลยอะ เกลี้ยง
อาริกาโต
โกไซมัส
เอ้าไม่ใช่เหรอ
อันตรายแล้วสีแดงอันตรายแล้วครับ
จริงๆแล้วมันคือสมองหนูเองแหละที่ใส่
ข่มขืน2
น่าเกลียดมากฮะ
พูดใบมาว่าข่มขืนแล้วน่าจะเป็นแบบ ล่อ
ล่อใช่ไหมโอ้ยใช่ด้วย
เอากระท่อมค่ะ
เอ้ยได้ว่ะ
สีแดงครับสีแดง
เที่ยว3
ล่องแก่งเนี่ยคือถือไปเที่ยวไง
ไม่
ไปไม่ไป
มึงไม่ไปเที่ยวล่องแก่งเหรอ ฮัลโหล
อันตรายนะพี่น้ำเชี่ยว
ใช่พี่
ล่องแก่งครับล่องแก่งแน่นอน โอ้โห คือต่อมาเนี่ยถ้าให้ไปเที่ยวที่เลยกับเที่ยวบางระจันเนี่ย
เที่ยวบางระจันค่ะ
เที่ยวต่างจังหวัดผมเชื่อเลยครับเที่ยวเลยครับ ยอดอัจฉริยะมากและเกมกระดานอีกอันหนึ่ง
บางระจัน
ผมว่าเกมกระดานทุกอันมันต้องมีการแบบเล่นการ์ดนี่ใช่ไหมเล่นการ์ดมันก็ต้องจั่ว
เป็นคำตอบ
ที่สุดท้ายครับ
คุณไม่มีสิทธิ์พูดคุณใบ้อ่ะเขายังไม่จิ้มเลย
เขาจิ้มแล้ว
เขายังไม่จิ้ม
เขายังวิเคราะห์อยู่เลย
เขาจิ้มแล้ว
จิ้มแล้ว
เขาจิ้มแล้วยังไงเขาจิ้มอันนี้
คือเลือก เลือกแน่นอน
มันไม่มีอะไรนอกจากเกมแล้วนอกจากจั่วอะไร
ไม่ได้พี่อย่าไปตัดสินแทนดิ
เขาเลือกแล้ว
กรรมการค่ะนักเรียนบัตรขี้โกงค่ะ
ไม่ได้โกง
และพวกเราชนะไปนะครับสีแดง
และทีมที่ชนะนะคะก็คือทีมสีแดงค่ะพี่บัตรแล้วก็พี่ป๋อมนั่นเองนำไปถึง2คะแนนเลยค่ะ
เป็นไงบ้างครับอยากถามความรู้สึกทีมที่ชนะก่อนเลยว่าเล่นเกมนี้แล้วรู้สึกยังไงครับ
ก็รู้อยู่แล้วครับว่าชนะแน่นอนครับเรื่องเกมไม่แพ้ใครพูดไว้ตั้งแต่ต้นรายการแล้ว
โอ้โห
โค
ตรขิงเลยอ่ะพี่ของเราบ้างพี่บัต
เอาจริงๆเกมนี้มันใช้ไหวพริบเยอะมากมันโคตรสนุกเลยถ้าไม่แบบ
ถ้าไม่โกงใช่ไหม ไม่รู้อ่ะรอบหน้าเล่นใหม่ผมต้องแก้แค้นให้ได้ผมรู้สึกว่าคุณโกงอันไม่แฟร์
เราไปตลาดไม่ใช่พอลี่เหรอ
แต่ไปร้านด้วยนะคะ
ร้านในตลาดด้วย
ที่อยู่ ในตลาดอีกทีนึง
ขยายขยาย
ใช่ไง
โอเคถามพี่บอลบ้างครับพี่บอลรู้สึกไงครับเกมนี้
ง่ายๆใช่ไหม
ง่ายๆหมายถึงเขาอะง่าย
ๆเพิ่งมา get ตอนจบ
ไม่แต่หนูว่าเหมือนคำที่แบบว่าทีมอื่นได้อะเหมือนเราแบบคิดได้ไงแต่คำที่แบบทีมตัวเองได้มันคิดไม่ถึงไง
ใช่ถ้างั้นเดี๋ยวรอบหน้ามาแก้ตัวไหมรอบหน้าอาจจะมาแก้ตัว
เดี๋ยวเรามาให้แขกรับเชิญทั้ง3ท่านมาฝากช่องทางติดตามกันหน่อยดีกว่าครับ
ผมป๋อมนะครับก็พบกันได้ที่ช่อง TikTok นะครับวิศวะพาเทรดครับก็สอนเกี่ยวกับเรื่องเทรดครับแล้วก็มีทาง Facebook แล้วก็ IG ด้วยนะครับยังไงฝากติดตามนะครับ
ก็ของตักนะคะที่แฟนเพจทาโกะจังค่ะ TAKO วัก CHAN ค่ะเป็นคอสเพลเยอร์ค่ะ
ของผมนะครับบอลนะครับช่อง TikTok นะครับ trader.bkk
ก็สำหรับ EP นี้นะคะถ้าใครชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ช่องของเราด้วยนะคะ EP หน้าพวกเราจะพามาเล่นเกมอะไรอีกก็รอติดตามชมกันได้เลยนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะกับกีตาร์ High School
บัตร High School ครับ
ยีน High School ครับและพวกเรา High School ลาไปก่อนครับทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย